ฝาแฝดต้นหอมอวดภาพเซตล่าสุดแฟนๆแห่ทักเหมือนนางเอกดังสำหรับนักแสดงและพิธีกรสาวต้นหอมศกุนตลาสวยวันสวยคืนจริงๆค่ะที่ไม่ว่าจะออกมาเผยลุคไหนก็ทำเอาหนุ่มๆใจละลายไปตามๆกันมองผ่านๆนึกว่าสาวเกาหลีที่ไหนซะอีกล่าสุดต้นหอมก็ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรคู่กับมะตูมเตชินที่มาในธีมหมวยไฮโซโดยต้นหอมโพสต์ภาพพร้อมลงแคปชั่นว่าวันนี้มาทำงานกับคุณเขา แอท ดี เจ underscore มะตูมนะคะธีมหมวยไฮโซแฮชแท็กงานเปิดตัวหนังไชน่าทาวชาชาชาต้นหอมมาในชุดอมวยสีแดงสดใสแต่งหน้าทำผมสวยเป๊ะออร่าคือพุ่งมากงานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามากระหน่ำกดไลค์รัวๆเลยแต่งานนี้ทำเอาหลายคนแห่ทักเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าภาพเซตนี้ของต้นหอมนั้นมีใบหน้าคล้ายกับนางเอกคนดังซึ่งนางเอกคนดังกล่าวนั้นก็คือใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนั่นเองค่ะคอมเมนต์กันรัวๆเลยว่าสวยมากๆค่ะพี่ต้นหอมสวยมากค่ะฝาแฝดใบเฟิร์นพิมพ์ชนกใบเฟิร์นนึกว่าใบเฟิร์นแล้วทุกคนล่ะคะคิดว่าภาพเซตนี้ของต้นหอมนั้นเหมือนกับใบเฟิร์นหรือเปล่า